ไอพรตอนนี้เลย วิ่งไปแทงลูกกูดิ เอาแบบทีเดียวตายอ่ะ เดี๋ยวกูชวนคุยโอเคป่ะ หมอครับมีคนทำร้ายลูกผมหมอ
ก็ดูแลน้องไม่ดีด้วยก็เอาตังมาให้เบบด้วยเดี๋ยวเบบดูแลเองเอาตังมา เลข518เอามา
ทำไมกูสวย
เฮ้ย
หนูด่าทีบีโป้
อยากกินปีโป้หรอ
อยากกิน
ปีโป้หรือชอบปีโป้
เบบเบบเบบขอตังค์หน่อยดิ
ไม่มีมีอยู่10 ล้านเอง
โอ้ เยี่ยแบ่งกูตั้ง200,000เนาะ ไม่เอาเยอะด้วย เบฟขอตังค์หน่อย
พี่ตามมาแป๊บนึง
ได้พี่
เบฟขอตังค์หน่อยไม่มีตังค์กินแล้ว
ไม่มีตังค์
พี่แม่หมูต่อดาวหน่อย
เลขอะไร
เอ้า
504นะ
ลงไปรับ เอ้ย
504
เบฟขอตังค์หน่อยดิ472
อ้าวทำไมมันไม่ได้
472
ขอบคุณนะโอ้โห
เท่าไหร่อ่ะ โลกได้เท่าไหร่อ่ะ
ไม่บอก
แบ่งปลาครึ่งหนึ่งแบ่งปลาครึ่งหนึ่ง
ไม่
เร็ว
ไม่ได้
เก็บไว้ซื้อปลาเก๋ากิน
แกอยากให้ป๊าป๊า
เบฟขอตังค์
บอกว่าอยาก
เบฟขอตังค์หน่อย เบฟขอตังค์หน่อย เบฟ
แล้วเป็นอะไรมาถ่ายตังค์น้องอะ
ไม่ได้ถ่ายขอไม่ได้ถ่าย
ใครมา
472
เบฟมีข้าวผัดไหม
เบฟ472
มีเอาปะ
โชคขอข้าวผัดหน่อย28
ขาดศูนย์เบฟขาดศูนย์สวัสดีครับเบฟขาดศูนย์อีกตัว
ขาดศูนย์เลยเอาไป500พองั้น
เฮ้ยไปกดตังค์แล้วไปเร็วลูกไปเร็ว
ไปได้เท่าไหร่
อ๋อคือวนมาหลายรอบ
ไปได้เยอะกว่าหนูหรือเปล่า
ขอบคุณคือ
ไม่ได้ให้มาวิ่งมาฝากตังค์เดี๋ยวโดนปล้น
อ้าว จบ
โอ้ยเรื่องมาถ่ายตังค์น้องสักทีเถอะ
เอ้ยนานๆที
ไม่ให้ไปแล้ววันนั้นก็ให้ตั้ง100,000
โอ้ยไม่แสนเลยหมูบ้า
ปลาใช้หมดละ
โอ้ โดดาว แต่ม้าบอกจะไปต่อ
อืม นี่รอนี่แป๊บหนึ่งไอพรมันนี่ดิ ไอพร
พี่
มันนี่ดิมีอะไรจะบอก ไอพรตอนนี้เลย วิ่งไปแทงลูกกูดิเอาแบบทีเดียวตายอ่ะ เดี๋ยวกูชวนคุยโอเคป่ะ
ได้พี่
โอเค มีเกล มากอดตาทีหนึ่งลูก
อุ้ยบ้าถอยดอกผลโดแน่แล้วปูจะดีไม่เห็นจะถอยดอกเลย
ขอกอดเดี๋ยวได้ไงลูก
มา ป้านะนะ
เรียบร้อยคอขาด
กูได้ตังค์แล้ว
ไม่โคตรชิว
กูพาลูกไปหาหมอก่อนไอพร ไปเปลี่ยนชุด ลูกกูยังไม่ได้ ไป โอ้ยใครทำลูกใครทำลูกกู หมอครับมีคนทำร้ายลูกผมหมอ
คุณคะในฐานะที่คุณเป็นเจ้านายของหมาตัวนี้
หมอลูกผมสลบ
เขามีแกง
หมอ
อ๋อวางไว้เลยครับ
ครับฝากลูกผมด้วยฝากรักแบบ
โอเคค่ะ
เซฟครับเซฟ
เปล่าเลยครับ
139ครับ
เนี่ยถ้าไปคนอื่นแล้ว
เหลือ3 อันครับ
เอา2 อันครับ
กระเป๋าหนึ่ง
โหลลูกโดนอะไรอ่ะลูก
ไม่ธรรมดาหมู
ไม่รู้ใครทำหนูอ่ะป้าไม่เห็นอ่ะ ใครทำอะไรหนูไหนบอกป้าดิ
ป้าหนู
ใช่ป้าก่อนหนูอยู่ ป้ากำลังหลับตาแล้วก่อนหนูอยากมีความสุข ตื่นมาหนูสลบหนูลืมกินข้าวป่ะลูก
พี่เกลดีครับพี่
สวัสดีครับ หนูลืมกินข้าวไหมลูกหนูลืมกินข้าวไหมลูก
สวัสดีค่ะบูรู
โอ้ฮะอะไรใครไปรู้นะ
เขาบอกว่าหน้าไอรู
อ๋อหน้ารู
ใช่
ไม่ใช่หมูบอกว่าสวัสดีค่ะบูรู
เผ่ามูซูไหนอีกอะพี่
นี่ไงได้แล้ว
คุณลุงนั่นแหละ
นิดนึง
อ๋อคุณลุงโอเค
ลูกเมื่อกี้ป้ากำลังหลับตาก่อนหนูแบบชื่นใจอ่ะแล้วหนูสลบหนูไม่ได้กินข้าวชัวร์เลย หนูหิวข้าวไปลูกหนูเรียกอะไรหนูเรียกอะไรหนูเรียกอะไรลูกป้าให้ข้าวลูกเรียกอะไร
หนูดีในรถ
ไม่นะหนูเลขอะไรลูก
หนูกระเป๋า504
อ่ะไปให้ข้าวกินนะลูก
ป้าปลาหมูไหม
อะไรนะ ตังหูหายใครเอาตังหูลูกไปฟัด
ใจเย็นๆนะคะ
อ๋อโทษทีตังหูเหรอลูก ตังหูใช่ไหมเดี๋ยวรอแป๊บนึงลูกยี่ห้ออะไร
ได้หมูตังหาย
อ๋อ
หมูหาย
อ๋อ
หมูหาย5,000อ่ะ
ใครเอาไป
หมูหาย ไม่รู้ พี่เบฟให้หมูมา
ใครอะเดี๋ยวไปขอเบบใหม่
ไอฮิวโก้โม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 
บอกว่าตังหายมันทำหล่นใช่ไหมลูก
เขาเหม่ออ่ะแล้วจะรู้ได้
มันหายแล้วมันหายแล้วมันชี้แล้วมันชี้มันหายแล้ว
โอเคค่ะ
โอเค
รีบหาย
เออทำไมโอ้บินเข้ากู
อย่าเป็นอะไรอีกนะ
เหมือนรู้อะ
มานอน
แม่งยิงไม่เป็นตังอยู่
ไปเร็วตามเจ้านายเร็ว
ตามเจ้านาย
ป้ามันมีคนเอาตามหมูไป
ใครวะเดี๋ยวปั๊บไปหากันไปหากันเดี๋ยวไปหากันใครเอาไป ลูกด้วย อี ปวดหัวว่ะ ปวดหัวว่ะ
มันมีโจรด้วยเหรอ
น่าจะมีพวกสายล้วงกระเป๋าอะลูกเดี๋ยวต้องไปหาก่อน
เร็วจริงๆเลย
อืม นั่นแหละลูก
แต่เด็กว่าทำชั่วมาก
เราก็ต้องก็อย่างว่าแหละลูก โจรมันเยอะเนาะ
ทำไม่ดูแลหนูละ
อะไรนะลูก
ไม่ดูแลหนูละบอกให้โจรมันมาบ้ง
ป้าหลับตาอยู่ปกติป้าดูแลลูกไหม
หมอครับเอาคนแก่เลย
ใช่แล้วเต็มยัง นอนนานแล้ว
เต็มแล้วหายแล้วอ่ะ
ยังหมอยัง
ใช่ครับขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ตกลงขึ้นเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยฮะ
ไม่หมายถึงคุณหมอขึ้นผม
ไม่น่าได้
ไม่ได้นะอย่างเงี้ย
อ๋อขอโทษขอโทษ
เอาด้วยเอาด้วย
โอเคค่ะ
กูขอลองด้วยดิถ้าได้ลอง
ที่เตียงค่ะ
ฮัลโหลลูกไปเร็ว มานี่เราลูกไอ้นี่ไงโดนปล้นนะดิมิเกลอ่ะ
เอ้า
โจรปล้นโจรระวังนะโจรเยอะแถวนี้
ใช่
โจรเยอะจริง
โจรเยอะจริงโจรเนี้ย
แบบ5,000เลยนะเร็ว
เดี๋ยวป้าไปหาคืนให้ลูก
เลย
ชีวิตกูผมเลวบอกว่าคนดู ฟ้อง
อีแม่
เรียกป้าเรียกป้าเรียกป้า
น่าเกลียด
มันมีคนปล้นหมูไปแล้ว
ใช่
พี่แม่ผ้าหมูไม่เหลือสักบาทเลย
ใครปล้นใครปล้น
หมูไม่รู้
ไม่ทันดูเหมือนกัน
ห้ามโกหก
ดีก็มีคนปล้นหมู
ใช่ยืนอยู่แล้วไอ้นี่ไง เกียร์กำลังไอ้นี่อยู่ แล้วก็กลับหันมาก็คือแบบว่าใช่หันมามิเกลโดนปล้นแล้ว
ใครอะ ไหนมิเกลพักโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปบัญชีส่งให้พี่สิ
มันคว้าไม่ได้
ฮะ
มันคว้าไม่ได้นะ
น้องพูดว่าอะไรนะ
บอกว่าควักไม่ได้ แล้วถอดรองเท้าหน่อย
ทำไมอ่ะแล้วทำไมโดนปล้นอ่ะโกหกหรือเปล่า
หมูโวยแทนหมูเพิ่งฟื้นมาจากโรงพยาบาล
ใช่เนี่ยเกียร์ไปส่งมา
มันมีคนปล้นหมูไป
ใช่
ป๊าป๊าเอาตังค์ให้น้องไปเลยป๊าป๊าไม่ยอมดูแลน้องอะทำไมดูแลน้อง
เมื่อกี้จ่ายนี่
แล้วก็ดูแลน้องไม่ดีด้วยก็เอาตังค์มาให้เบบด้วยเดี๋ยวเบบดูแลเองเอาตังค์มา เลข518เอามา
ทำไมกูซวย
ถ้าดูแลลูกไม่ได้เดี๋ยวดูแลให้มาเอาตังค์มา
ทำไมกูซวย
<laughs> พี่เกลเงียบเลยนะเราอ่ะฮะเราแอบโกหกพี่ใช่ไหม
ผมไม่ได้โกหกผมพูดความจริงนะ
ก็คือมิเกลมีตังค์แล้วมิเกลก็ไม่ให้แบบ
จะไปอยู่โรงพยาบาลได้ยังไงแล้วหนูซื้อมาตังก็ไม่เหลือเลย
ใช่ถามโชคดิมิเกลอยู่โรงพยาบาล
ป๊าป๊าทำหรือเปล่า
โมโหกอดอยู่กอดลูกอยู่
ป๊าดอดกับหมูดูป๊าจะทำหมูได้ไง
ถูก
กอดกันอยู่แล้วหายได้ไง
ไม่รู้ก็ตอนแรกนะ
ป๊าไม่ใช่
กอด
ป๊าล้วงไป
ใช่ คือเกียร์กำลังกอดลูกใช่ไหมแล้วกำลังหลับตาสดชื่นจังหวะกอดปุ๊บอยู่ดี ลืมตามาอีกทีลูกล้มตกใจ
จังหวะกอดก็เลยล้วงตังลูกไปด้วยเลย
ไม่ได้ล้วงจะล้วงทำไมตังเยอะแยะล้วงลูก
เอาตังค์เยอะแยะก็ให้ลูกหน่อยได้ไหมมิเกลยัง
ไม่หมายถึงตังค์เบบเยอะแยะไง
เคยบ่นให้ฟังอยู่เลย
ตังเบบเยอะแยะไง
จะเอาเท่าไหร่มิเกลจะเอาเท่าไหร่
เราเท่าไหร่ก็ได้มั้ง
เบบขอด้วยดิ
แล้วเกียร์เป็นอะไรอ่ะโตเป็นควายแล้วอ่ะฮะ
ด่ากูไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะแม่มิเกลมานี่เร็ว
อีหลานต้องฝ่าแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวป้าคุ้มครองเองลูกไม่ต้องฝากหรอก
เดี๋ยวหมูได้บูหมูผ่าเลย
เร็วๆลูกป้ารีบไปเร็ว
กระเป๋าให้สูสีนะ
ฝากเลยนะ
นะ
ดูแลลูกดีๆด้วย
ๆเบบขอตังค์ด้วยดิ
ไม่ใช่ลูกล้มแล้วก็ไปล้วงของลูกอีกเข้าใจไหม
ไม่ได้ไม่ได้ล้วงเฮ้ยเอ้า
พี่เกลสวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีครับมองปะมองโบมาก
ทำไมน้องสาวพี่ดุจังอะ
ลูกกูอ๋อน้องสาว
ไม่น้องสาวน้องสาวคนนู้นอะ
นู่นนะ กูเตะปากให้ด้วยไอ้เหี้ยปากดีไอ้เหี้ยเบบขอตังค์หน่อยดิ
ไหนบ้าเจ็บอ่ะดิ
อะไรเอ๊ะ
บ้าบอกจะเจ็บอ่ะพี่เบ๊หมูไม่ดี
อะไร โอ้โห เวอร์เวอร์ลูกเวอร์
ทำไมทำตัวอย่างนั้น
ใครจะไปทำอย่างนั้น
พี่เบฟแรกอะไร
พี่เหรอ
เบฟ
พี่เลข518ว่า
ขอตังค์หน่อยดิ
ยังนะเรายังไม่เคลียร์
เดี๋ยวมาขอพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้โอเคไหมพรุ่งนี้พรุ่งนี้
Everything you know is in your mind.